ตัวเต็มมหาเวทผนึกมารตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลูกศิษย์ของโกโจซาโตรุเนี่ยโดนไปแล้วหนึ่งศิษย์พี่เนี่ยเขามาช่วยศิษย์น้องดีนะครับน่ารักดีจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าคำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวเต็มของมหาเวทผนึกมารตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยตัวของฮาจิเมะนะครับผมก็ฉายแสงอย่างเต็มที่เลยนะเพราะว่าต้องการไล่ล่าตัวของสุคุนะนะครับอย่างตอนที่แล้วเนี่ยก็ได้มีการต่อสู้กับตัวของแพนด้าไปด้วยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งของแพนด้านะครับที่ณตอนนี้เนี่ยกำลังมีท่าทีที่เสียเปรียบอยู่นั่นเองซึ่งณตอนนี้นะครับผมมันก็จะเป็นฉากนะครับที่เหมือนกับว่าอยู่ในตัวของแพนด้านะครับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยเปิดมาในหน้าแรกนะครับก็จะเป็นแพนด้าแล้วก็พี่คิงคองนะครับหรือว่าพี่ชายแล้วก็มีพี่สาวนะครับที่เป็นไทรเซราทอปนั่นเองซึ่งก็เป็นไดโนเสาร์ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพี่กอริลล่าเนี่ยก็กำลังจะแกล้งน้องแพนด้าอยู่นั่นเองนะครับผมก็ได้มีการเล่นต่อสู้กันอะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพี่กอริลล่าเนี่ยเขาได้มีการต่อยแพนด้าไปแล้วก็บอกว่าเออนายเนี่ยเปิดช่องว่างมากเกินไปนะแพนด้าก็แบบโอ้ยเจ็บคิงคองก็บอกเปิดมากอีกแล้วโอ้ยเจ็บอะไรอย่างเงี้ยหยุดนะพี่อะไรอย่างงี้นะครับผมคิงคองเนี่ยก็ยังคงต่อยต่อไปนะครับจนแพนด้าเนี่ยร้องหนักขึ้นแล้วก็ได้มีการเรียกพี่สาวมานะครับพี่สาวก็ได้เดินมาแล้วก็บอกทำไมนายถึงต้องมารังแกแพนด้าจังด้วยนะครับหลังจากที่พี่สาวมาเนี่ยพี่ชายเนี่ยก็เลยได้มีการพูดไปนะครับว่าเราเนี่ยก็แค่เล่นต่อสู้กันเท่านั้นเองไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยพี่สาวเนี่ยก็เลยได้พูดกับแพนด้ากลับไปนะครับว่าอ๋ออย่างนั้นเนี่ยก็ถึงตานายแล้วนะแพนด้าจังหลังจากนั้นเนี่ยตัวของพี่ชายอย่างคิงคองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่เล่นด้วยแล้วนะครับเพราะว่าจะหันหลังไปแล้วพี่สาวเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าต่อไปนี้นะบางครั้งนายต้องพยายามที่จะต่อสู้กลับบ้างนะแพนด้าจังและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของคิงคองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สนใจแพนด้านะครับแล้วก็ได้มีการตัดมาอีกวันนึงพอตัดมาอีกวันนึงเนี่ยดูเหมือนว่าแพนด้าเนี่ยก็จะมาหาคิงคองต่อแล้วก็เล่นต่อนะครับโดนคิงคองเนี่ยซัดไปแล้วก็ร้องไห้เหมือนเดิมนะครับพี่สาวเนี่ยก็ไล่กวดกอริลล่าใหญ่เลยนะครับพอมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมดูเหมือนว่าแพนด้าเนี่ยจะมีจักรยานอยู่ข้างๆแล้วก็จะถือลูกบอลด้วยนะครับแล้วก็ได้มีการพูดขึ้นมานะครับว่าผมขอเข้าร่วมด้วยได้ไหมนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคิงคองเนี่ยดูเหมือนว่าจะอยู่กับเพื่อนเขานะครับที่เป็นตัวทานุกินะครับแล้วก็หมาจิ้งจอกนั่นเองนะครับผมแน่นอนนะครับว่าได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่าแต่นายเนี่ยไม่สามารถปั่นจักรยานได้และนายเนี่ยมันก็ขวางทางเราอีกต่างหากและหลังจากนั้นเนี่ยแพนด้าเขาก็เลยได้พูดต่อว่าผมเนี่ยก็ขี่จักรยานได้เหมือนกันนะครับและหลังจากที่แพนด้าพูดอย่างนั้นนะครับตัวของทานุกิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า โอเคงั้นถ้าอยากจะเข้าร่วมกับพวกเราเนี่ยนายก็โยนลูกบอลของนายเนี่ยลงแม่น้ำซะนายเนี่ยก็จะได้เข้าร่วมกับพวกเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยแพนด้าก็เลยได้พูดกลับมาว่าแต่คุณซันต้าเนี่ยให้สิ่งนี้กับผมมานะครับและหลังจากนั้นนะครับสุนัขจิ้งจอกเนี่ยก็เลยได้พูดว่าไม่มีซันต้าที่ไหนหรอกทานุกิเนี่ยก็เลยได้พูดไปนะครับว่าใช่แล้วเขาเป็นแค่คนแก่ที่อ่อนแอและหลังจากนั้นนะครับหมาจิ้งจอกเนี่ยก็เลยได้พูดต่อไปว่าโยนมันสิถ้าอยากจะเข้าร่วมอ่ะก็บิ้วกันใหญ่เลยว่าโยนสิโยนสิอะไรทำนองนี้นะครับมันก็เลยทำให้แพนด้าเนี่ยตัดสินใจโยนลูกบอลเนี่ยลงไปในแม่น้ำนะครับพอโยนลงไปแล้วเนี่ยสุนัขจิ้งจอกเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าโยนของลงแม่น้ำผิดกฎทานุกิก็เลยได้พูดต่อว่ามันจะทำความเสียหายให้กับสิ่งแวดล้อมสุนัขจิ้งจอกก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าออกไปจากที่นี่กันเถิดแล้วก็วิ่งหนีพวกแพนด้าแล้วก็คิงคองไปนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคิงคองก็อยู่กับแพนด้าแน่นอนนะครับว่าแพนด้าเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมาว่าไม่นะคิงคองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่านายทำแบบนั้นทำไมนั่นคือลูกบอลอันล้ำค่าที่นายเนี่ยได้รับมาจากคุณซันต้าใช่ไหมนายเนี่ยไม่ควรทำแบบนั้นนะนายเนี่ยมันโง่จริงๆและหลังจากที่พูดออกมาแบบนั้นนะครับตัวของแพนด้าเนี่ยก็เริ่มมีแบบว่าท่าทีที่จะร้องไห้นะครับแพนด้าเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าแต่ผมก็อยากจะเล่นกับพี่ชายนะครับและต่อมานะครับทางด้านพี่สาวเนี่ยที่เห็นแพนด้าเนี่ยเริ่มร้องไห้แล้วนะครับก็เลยได้โมโหใส่ตัวของคิงคองไปอีกหนึ่งดอกนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในฉากที่พี่สาวโมโหนั้นเนี่ยพี่สาวเขาก็เลยได้มีการพูดขึ้นมานะครับกอลิสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยค่อนข้างมากเกินไปแล้วนะนายเนี่ยแกล้งเขาได้แต่เมื่อนายเนี่ยเห็นเด็กคนอื่นทำเนี่ยนายเนี่ยต้องยืนหยัดอยู่ข้างเขาสินายเนี่ยเป็นพี่ชายของเขานะและหลังจากนั้นนะครับทางด้านพี่ชายอย่างคิงคองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าเออพี่สาวพี่เล่นกับผู้หญิงเนี่ยพี่เนี่ยไม่มีทางเข้าใจหรอกต่อมาทางด้านพี่สาวเนี่ยก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่าฉันไม่สามารถเป็นอิสระรอบแพนด้าได้พี่ชายก็เลยได้พูดต่อนะครับเขามักจะต้องการเข้าร่วมทีมกับฉันในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็แพ้เขาเนี่ยนิสัยเสียและมันน่ารำคาญมากๆพี่สาวเนี่ยก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่าฉันคิดว่ามันตรงกันข้ามนะพี่ชายก็แบบงงแล้วว่าเฮ้ยตรงกันข้ามอะไรวะและต่อมาพี่สาวเนี่ยเขาก็เลยได้อธิบายว่าต่อให้นายเนี่ยใจร้ายกับเขาแค่ไหนเขาก็ให้กำลังใจนายเมื่อถึงเวลากินข้าวเด็กคนนั้นเนี่ยไม่เคยไม่ชอบนายเขาไม่มีความเกลียดชังในตัวเขายังคงเชื่อว่านายเนี่ยคือพี่น้องของเขาเสมอแพนด้าเนี่ยให้อภัยนายสำหรับทุกสิ่งทั้งที่นายเนี่ยอาจจะเป็นคนนิสัยเสียและหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการตัดมาที่แพนด้านะครับที่มีการพุ่งเข้ามาในห้องที่ณตอนนี้เนี่ยพี่สาวกับพี่ชายเนี่ยกำลังคุยกันอยู่นะครับแพนด้าได้พุ่งขึ้นมาแล้วพูดว่า พี่ชายคนโตดูสิด้วงกวางตัวใหญ่อยู่ที่หน้าประตูและหลังจากที่แพนด้าเนี่ยได้โชว์ด้วงให้กับพี่ชายได้ดูแล้วนะครับตัวของคิงคองเนี่ยก็เลยได้จับด้วงเนี่ยโยนทิ้งไปนะครับพอหลังจากที่พี่ชายเนี่ยได้โยนด้วงหนีออกไปแล้วนะครับเขาก็ได้มีการแคะกระปุกตังเขาออกมาด้วยนะครับซึ่งพี่น้องตอนนั้นเนี่ยหลับหมดแล้วเขาก็เลยคิดว่าอันนั้นเนี่ยมันราคาถูกดีนะลูกบอลนั้นเนี่ยมันสีอะไรนะไอ้โง่นั่นก็เข้ากับสีอะไรก็ได้นี่วาและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าคิงคองเนี่ยจะวางแผนในการซื้อลูกบอลคืนให้กับน้องแพนด้านะครับน้องสุดที่รักของเขานั่นเองและเขาเนี่ยก็ได้มีการหลับไปตื่นมาอีกทีเนี่ยพ่อเขาเนี่ยก็ได้มีการอุ้มมาแล้วนะครับนั่นก็คืออาจารย์ใหญ่ยากะนั่นเองคิงคองเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมาว่าพ่อมาทำอะไรที่นี่นะครับแล้วก็ได้มีการพูดขึ้นมาต่อว่าที่นี่เนี่ยมันที่ไหนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพ่อเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาต่อนะครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถอยู่กับแพนด้าได้แล้วและต่อมานะครับทางด้านตัวของคิงคองเนี่ยพอรู้แบบนี้เนี่ยเขาก็เลยได้อึ้งนะครับแล้วเขาถามว่าทำไมพ่อก็เลยบอกไม่มีอะไรพี่ชายเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับทางด้านคิงคองว่านานแค่ไหนตัวของยากะหรือว่าพ่อเขาในนั้นเนี่ยก็เลยได้บอกว่าตลอดไปเลยและหลังจากนั้นนะครับตัวของแพนด้าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะร้องเรียกหาพี่ชายนะครับว่าพี่ชายพี่สาวพวกคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนพวกคุณเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับด้วยน้ำตาแห่งความรักพี่นะครับหลังจากนั้นพี่ชายเขาอย่างคิงคองเนี่ยก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่าแพนด้าและต่อมาพ่อเขาเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าไปกันเถอะคิงคองไปกันได้แล้วพอได้แล้วคิงคองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับไปหาพ่อเขานะครับว่าเขาไม่สามารถอยู่คนเดียวได้หรอกน้องชายของผมน่ะและหลังจากนั้นพ่อเขาก็เลยบอกว่าคิงคองทำตามที่พ่อบอกนายซะคิงคองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าแต่เขาช้าแล้วก็ยังเล่นเกมดูวิดีโอเตะฟุตบอลบางครั้งเขาก็ยังฉี่รดที่นอนเขาต้องการพวกผมและต่อมาคิงคองก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่สามารถช่วยตัวเองได้เราเนี่ยทิ้งเขาไม่ได้และต่อมาทางด้านพ่อของเขาเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่านายไม่เข้าใจหรอกคิงคองเราเป็นฝ่ายที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังดังนั้นจงเป็นพี่ใหญ่ที่ดีและบอกลาน้องซะต่อมาคิงคองเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าแต่โอ้ใช่แล้วลูกบอลผมวางแผนเอาไว้พ่อว่าผมเนี่ยจะซื้อลูกบอลให้เขาในวันพรุ่งนี้เขาเนี่ยเป็นคนเรียกแม่ค้าแทนที่จะเรียกพี่อย่างผมและหลังจากนั้นนะครับก็เลยได้มีการตัดไปนะครับผมทางด้านตัวของคิงคองที่ได้มีการร้องไห้อย่างหนักเลยนะครับแล้วก็ร่างของแพนด้าเนี่ยละเอียดยิบเลยนะครับเพราะว่าโดนฮาจิเมะเนี่ยเล่นซะยับยู่ยี่เลยนะครับผมบอกได้ว่าเหลือแต่หัวอย่างเดียวฮาจิเมะเนี่ยมันก็โรคจิตอย่างหนึ่งนะครับมันเอากระบองของมันเนี่ยไปเกี่ยวหัวตัวของแพนด้าขึ้นมาแล้วก็ได้มีการพูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยไม่ได้รับคะแนนใดๆนายเนี่ยต้องมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอนเป็นการยากนะที่จะอ่านคุณลักษณะของนายบอกฉันทีสุคุนะอยู่ไหนหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เอาหัวแพนด้าเนี่ยมาตั้งขึ้นมาเป็นเหมือนหัวไม้มันนะครับแพนด้าก็เลยได้พูดกลับไปว่าขอโทษนะหมีแพนด้าอย่างฉันเนี่ยปากแข็งนะจะบอกให้จะโง่ต่อมาทางด้านตัวของฮาจิเมะพอได้ยินแบบนี้เนี่ยก็ฉุนขาดเลยนะครับฮาจิเมะเนี่ยได้พูดขึ้นมาเลยว่า โอ้ก็ได้นะถ้าจะไม่บอกและฉันเนี่ยจะทำให้แน่ใจเลยว่าแกเนี่ยจะไม่มีทางเปิดปากได้อีกเลยไอ้เจ้าแพนด้าต่อมานะครับพอฮาจิเมะพูดแบบนี้เนี่ยก็ได้มีพลังงานคำสาปนะครับผมก้อนใหญ่เนี่ยโดดลงมาเล่นซาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยยุบไปเลยนะครับผมซึ่งโดดลงมาอย่างแรงมากแล้วก็เป็นเสียงชายคนนี้นะครับว่าเฮ้ยแพนด้าลดน้ำหนักแล้วเหรอวะและหลังจากนั้นนะครับก็เปิดหน้ามาเป็นตัวของฮาคารินั่นเองนะครับผมที่เป็นผู้เล่นการพนันที่เก่งที่สุดเพราะว่าน่าจะเอาชนะชาวเบอร์นาร์ดแล้วก็ปลีกตัวออกมาได้แล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยคงมาไม่ได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็มาด้วยความเร่าร้อนด้วยซึ่งทำให้ตัวของฮาจิเมะเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากนะครับและตัวของแพนด้าเนี่ยก็เลยได้เรียกฮาคาริต่อมานะครับทางด้านฮาจิเมะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่าเดี๋ยวก่อนสิเว้ยอย่าทำให้ฉันเนี่ยตื่นเต้นไปมากกว่านี้เลยและหลังจากนั้นก็จบไปนะครับสำหรับมหาเวทผนึกมารตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้แข็งแกร่งในเขตที่สองเนี่ยมาเจอกันแล้วนะครับอย่างตัวของฮาจิเมะแล้วก็ตัวของฮาคารินั่นเองซึ่งฮาคาริเนี่ยเราพอรู้กลไกของอาณาเขตเขาแล้วแล้วก็ความสามารถเขาบ้างแล้วนะครับแต่ตัวของฮาจิเมะเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะรู้แค่ว่าเออเขาเนี่ยแยกพลังเป็นประจุนะครับผมไฟฟ้านะครับด้านบวกด้านลบนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าพื้นฐานแล้วเนี่ยตัวของฮาจิเมะเนี่ยจะอยู่สูงกว่าฮาคารินะครับพื้นฐานในการต่อสู้แบบว่าใช้ร่างกายใช้กระบวนท่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็น่าจะลุ้นน่าดูเลยว่าคู่นี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วนะครับผมก็ถ้ามีตรงไหนแปลผิดหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ